2 ชั่วโมงครึ่ง
เฮ้ยก็ไม่นานนี่
อันนี้รวมเติมแก๊สนะ
นานกว่าอยุธยาอีกนะตัวเอง
เราขับนานดี แต่ว่าเขาซิ่งมากเลย
ไม่ได้ขับเร็วมากนะคันนี้
เหรอ
ตอนเราไปเกือบ3 ชั่วโมงแล้วแต่เราแวะ
แต่อันนี้มันรวมเติมแก๊สอะแอบนานอะคิวยาว ทำไมไม่เซ็นผักก่อนนะเจ
ไม่เอาเดี๋ยวผักเละ
ใช่ผัก ผักใหญ่
เรียนลวก
ผักหวานไง เฮ้ยทำไมไม่สั่งไข่มาละไข่
เออไม่ได้สั่งเหรอ เอ้า
มันกุ้งไหม
มันกุ้งไม่เอาเอาไข่
ไข่
ไข่
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ เดินไปสั่งไข่มาดิ
ไข่อะไรหรอ
ไข่ไก่
อ๋อเออเออพี่ตอน
ไข่
เนี่ยหมายถึงไงเนี่ยถ้าเรา search Google ใช่ไหมพี่เนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นมาเนี่ยว่างี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันเนี้ยเรายังใช้ไม่ได้
อ๋อแต่หมายถึง
แต่ว่าอันเนี้ยเราขึ้นแซงแล้วทั้งในหน้า
โอ้ยอยากทำงาน
ทั้งในหน้า mobile เราอยู่อันนี้อยู่แล้วแต่ว่าปกติในหน้าเดสก์ท็อปมันจะมีมานี MHOR แต่เราแซงแล้วแต่เป็น
ไม่ใช่
capture หน้าจอไว้ละ แต่วันเนี้ย
อ๋อแต่อย่างอันนี้ยังอยู่
อันเนี้ยยังอันนี้ยัง
แต่ที่ขึ้นมาก็คือ Facebook มานีมีหม้ออันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
อันนี้ไงที่เราบอกนายใครขวัญ
เออแล้วมันหายไปแล้ว
ตอนแรก
ของเขาไม่มีแล้ว
เราไม่มีแล้ว
ใช่ไหมคิดว่าใช่ใช่ปะ
เอาอะไรนะเอาไข่ใช่ไหมพี่เดี๋ยวไปคุยงาน
ไข่ ได้ค่ะไม่เป็นไร
เอ้ย
<laughs>